เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ดูให้จบกันเลยนะครับเพื่อนๆ เราไปเริ่มเปิดกล่องบอนสีกันเลยครับ บอนสีที่ผมได้ทำการเอฟมาในวันนี้ มีชื่อว่าบอนสีบ่อเงิน ผมเห็นน้องมีชื่อบ่อเงิน ผมก็เลยหามาเพิ่มปลูกไว้เลี้ยงข้างบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เพราะว่าเชื่อว่าจะดักเงินดักทองและโชคลาภ หลังจากเราได้เปิดกล่องออกมาแล้ว พบว่าน้องบ่อเงินของเราถูกบรรจุอยู่ในกระถางครอบด้วยแก้ว สังเกตน้องจะมีอาการเสาๆ และมีใบสีเหลือง ตรงนี้ผมก็จะตัดออก และนำน้องบอนสีของเราไปฟื้นฟูต่อไปครับ ต่อจากนี้ผมจะขออธิบายลักษณะของบอนสีบ่อเงินต้นนี้กันคร่าวๆครับ คนไทยในสมัยโบราณและปัจจุบันมักจะนิยมปลูกต้นไม้ที่มีชื่อมงคลไว้ในบ้าน เพราะเชื่อว่าความเป็นสิริมงคลจะเกิดแก่ผู้ที่ปลูกต้นไม้ที่มีชื่อเรียกดีๆนั่นเองครับ บอนสีบ่อเงินจึงเป็นบอนสีอันดับต้นๆเลยครับ บอนสีบ่อเงินมีลักษณะก้านสีดำแข็งแรง มีใบค่อนข้างหนา มีลายสีขาวจะมีสะดือแดงอมม่วงโตเต็มวัย สีสะดือก็จะกระจายออกไปตามกระดูกและเส้นของใบนะครับ ดูแล้วมีความหล่อ smart เลยจริงๆว่าไหมครับเสร็จสิ้นการเปิดกล่องเจ้าบอนสีนามว่าบ่อเงินแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ